หอมแดง มีสรรพคุณทางยา บรรเทารักษาได้หลายอาการ 1. รักษาโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือด นำหอมแดงไปต้มน้ำดื่ม หรือนำมาทานสดพร้อมเมนูอาหารอื่นๆก็ได้เช่นกัน ซึ่งจะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล ช่วยรักษาโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือด เนื่องจากกรดลิโนเลอิกที่มีอยู่ในหัวหอม เป็นสารสำคัญที่มีคุณสมบัติช่วยลดปริมาณไขมันในเลือด ช่วยให้เส้นเลือดเกิดการขยายตัว ส่งผลทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตเพื่อไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆทำงานได้ดีขึ้น 2. แก้โรคหอบหืด เตรียมหอมแดง ขิงสด และกระเทียมสด นำทุกอย่างมาปอกเปลือกล้างน้ำให้สะอาด ใส่ลงไปในโถปั่น ปั่นให้ละเอียด ใส่น้ำลงไป1แก้ว กรองเอาเฉพาะน้ำ นำมารับประทานก่อนนอนเป็นประจำ ครั้งละ2ช้อนโต๊ะ ก็จะช่วยให้อาการของโรคหอบหืดดีขึ้น 3. แก้อาการท้องอืด นำหอมแดงประมาณ 5-10 หัวมาต้ม แล้วกรองเอาน้ำมาดื่ม ก็จะช่วยบรรเทาอาการท้องเดิน แก้ปัญหาท้องอืด จุกเสียดแน่น ช่วยในการขับลม และนอกจากนี้ยังสามารถช่วยบำรุงร่างกายที่ผอมแห้งให้กลับมามีน้ำมีนวลมากขึ้น 4. รักษาสิวและลดรอยดำจากสิว โดยการหั่นหอมแดงเป็นแผ่นบางๆ หรือทุบให้น้ำมันหอมระเหยไหลซึมออกมา จากนั้นนำหอมแดงมาทาบริเวณที่มีสิว จะทำให้สิวหายเร็ว และช่วยลดรอยดำให้ค่อยๆจางหายไป 5. ป้องกันการติดเชื้อในทางเดินหายใจ ทุบหอมแดงสดให้แตก จากนั้นนำไปต้มแล้วนำมาดื่ม หรือทุบจนแตกเพื่อนำมาสูดดม น้ำมันหอมระเหยจากหอมแดง จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดการติดเชื้อในทางเดินหายใจ เช่นปัญหาของโรคคอและหลอดลมอักเสบ 6. รักษาแผล หากเกิดบาดแผลให้นำหอมแดงมาหั่นเป็นแว่นๆ ผสมกับน้ำมันมะพร้าวและเกลือ แล้วนำไปต้มให้เดือด นำมาใช้พอกบริเวณแผล โดยล้างแผลให้สะอาดก่อนนำมาพอก เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการอักเสบ 7. แก้พิษจากแมลงสัตว์กัดต่อย นำหอมแดงมาทุบให้พอแหลก จากนั้นนำมาผสมกับยาหม่อง แล้วนำมาทาบริเวณที่ถูกกัด ปล่อยไว้ 5 นาที แล้วทาซ้ำประมาณ 3-4 ครั้ง พิษจากแมลงเหล่านั้นจะค่อยๆลดลง อาการก็จะดีขึ้น